เปลี่ยนบรรยากาศ
เอา <laughs> ต้องข้อสักก่อนดิเออ เอาสบายดีอีกทีนึงเอาสบายดีสบายดี อ่าเทสเสียงเทสซาวสักก่อนพี่น้องอ่าร้องเสียงวันนี้ทั้ง อ่า รายการอ่ากำลังจะเริ่มแล้ววันนี้พิเศษสุดๆมีทั้งศิลปินรับเชิญอ่าเดินทางมาจากทาง นครหลวงเวียงจันทน์อ่าและก็ศิลปินรับเชิญมาจากทางแขวงสะหวันนะเขตอ่าที่ว่ามีชื่อเสียงอ่าโด่งดังอ่าทั้งฝั่งลาวและทั้งฝั่งไทยอ่าที่จะมามอบความบันบนเซินอ่าทางด้านบนห้องบนลำบทเพลงอ่าให้แก่ทั้ง อ่าพ่อแม่พี่ๆน้องๆอ่าทั้งเพจหรือว่าทั้งกลุ่มปิดของพวกเขาแน่อ่าอยู่ทั้งไกลทั้งไกลทั้งแฟนเพจผู้อยู่ทั้งต่างประเทศสหรัฐอเมริกาบอหรือว่าอยู่ทุกมุมโลกที่ว่าได้เข้ามาติดตามรับชม
กูบ่ได้เอาลงลูกจะไว้ดองไว้ไล่มือกูลง มือ
อ่า หน่วยงานไทยทำพร้อมนักดนตรีพร้อมไปบ่เนี่ยเมื่อ <laughs> โอ้ยบ่ท่านได้เริ่มรายการสิบห้าเมื่อแล้ว เอาถือว่าช่วงนี้เป็นการเตรียมความพร้อมอ่าที่ทำการแสดงให้ทั้ง เอฟ ซี ทั้งพี่ๆน้องๆวันนี้ทั้งน้องสาวหลาลำละครเนาะเป็น อี พี ที่ เท่าไหร่ล่ะบัดนี้เก้าแล้วบอกเออ มากู อี พี อยู่ดอกผู้ขาหักลืม <laughs> อ่าเป็น อี พี ที่เก้ากันแล้วพอกันสำหรับวันนี้เนาะอ่าถือว่าเพื่อ บรรยากาศดีดีเออท้องฟ้าแจ่มใสวันนี้เขาก็บรรยากาศใสลมพัดเย็นจักหน่อย อ่า วันนี้ทั้งพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆทั้งบ้านทั้งเฮือนหรือว่าอยู่ทั้งต่างประเทศ เออกินข้าวน้ำทำปลากันแล้วหรอบ่เนาะหรือว่าจังใดที่ว่าพร้อมแล้วก็อย่าลืมเนาะเข้ามามาเบิ่งรับชม ในรายการถ่ายทอดสดของพวกเราสำหรับมื้อนี้มีศิลปินมาให้ทั้งแขกทีมเกียรติเราได้เบิ่งได้ส้มกันหลายๆท่าน มีชื่อเสียงมีผลงานเสียงเพลง ที่ว่าโด่งดังทั้งช่อง YouTube หรือว่าใน สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆที่ว่าเกียมพร้อมเกียมมวลกันเนาะ
กดไว้หันนะ เออเออบอกแล้วบอกบอกฝากฝากบอกผู้บ่าวในเด้อมัน ต้องพูดว่าฝากบอกผู้บ่าวในเด้อ
หนึ่งสอง
สบายดีสบายดีอ่าสบายดี take care อ่าเดวัดไทยอ่าสำหรับ อ่า พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆอ่าทั้งกลุ่มปิดพร้อมด้วยทั้งแฟนเพจอ่าน้องสาวหลาลำนคร พบกันอีกแล้วเนาะพบกันอีก อี พี หนึ่งเป็น อี พี ที่เก้าแล้วเนาะเดินทางมาฮอด อี พี ที่เก้าก็ถือว่ายาวนานกันเติบแล้ว อันเป็นจังไหนเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาอ่าอยู่ทั้งใกล้และทั้งไกลทั้งต่างประเทศอ่าที่ว่าที่เป็นทางฝั่งลาวก็ดีที่เป็นทางฝั่งไทยก็ดี อ่าอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีกันอยู่บ่เนาะถามข่าวถามข่าวเอ่อปีใหม่ไก่สิมาฮอดแล้วอ่าอวยใส่พอเด้อทั้งพ่อพ่อแม่แม่ทั้ง อ่าผู้ทั้งไกลและทั้งไกลอ่ามีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรง เออสุขผู้สุขคนร่ำรวยร่ำรวยอ่าผู้ที่เขาก็เบิ่งติดตามอ่าผลงานการแสดงนานาเวที อ่าของทั้งอ่าน้องสาวหลาลำนครเฮาอ่าได้ทำการแสดงแล้วที่ว่าเปิดอ่าอย่างเป็นทางการแล้วมื้อนี้พบกับศิลปินอ่าที่ว่าเดินทางมาจากทั้ง หลายๆบอนโดยเฉพาะพิเศษแล้วก็จะเป็นศิลปิน อยู่ที่ทั้งแขวงสะหวันนะเขตเขาเอง มีทั้งศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งนำบทห้องบทลำบทเพลงนำหน้าพระทางนี่ก็จะเป็นทั้ง คนเก่าเจ้าเดิมน้องสาวดำดวนน้อย เด่นสวรรค์เท่านี้แหละ ถือว่าเพิ่นก็เป็นมาหลายๆ อี พี แล้ว หรือว่าจะเป็นทั้ง บ่าวเท่ปัญญามีไซนี่คนเก่าเจ้าเดิมผู้บ่าวรูปหล่อเตรียมสิพร้อมที่จะมามอบ สีสันคมผู้บันมนซื่นทั้งนาเวทีให้กับทั้งพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆอยู่ทั้งเป็นที่ห้องได้ม่วนได้ซื่นหรือว่าจะเป็นทั้งบ่าวพามีไสยราชแน่ แล้วก็พร้อมด้วย ศิลปินฮับเซิร์พิเศษพิเศษนั่นก็คือน้องสาวดวงน้อยแดนสวรรค์เพิ่นก็ได้มาหับเซิร์นได้ขับขึ้นมานี่เนาะเกมที่จำกรมบันบนซื่น ให้ทั้งพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลเขาติดตามรับชมนะพี่น้องเด้อเข้ามากันเบิ่งหลายๆ เออที่ว่าซื้อบัตรซื้อปีกันเขามาเบิ่งเขามาชมกันหลายๆเพราะว่าเกียมพร้อมแล้วทางการนักดนตรีเขาก็พร้อมแล้วที่จะมอบทั้งนั้นความเบิกบานมวลซื่นให้ได้ม่วนน้ำกันอยู่ทั้งบ้านทั้งเฮือนถือว่าฝากติดตามฝากมาชมกันด้วย เอาที่ว่าจะขออนุญาตเปิดโต ศิลปินคนทำอิฐคนแรกขึ้นมาทำการ ขับกล่อมทั้งด้านเสียงเพลงเสียงลำให้ทั้งแขกที่มีเกียรติเฮาหรือว่าทั้งพี่ๆน้องๆทั้งกลุ่มปิดเฮาได้รับชมกันเอามอบให้ช่วงนี้ทั้งบ่าวเทปัญญาวิสัยขึ้นนำเวทีได้โอกาสนี้
สบายดีพ่อพ่อแม่ทั้งคุณพี่กันแล้วกันเด้อ
สาวไม่ฮัก
สาวแม่ฮักแก่หน้าตายังดี เจ้าคือสามีปล่อยปละละไลว่าเจ้าหนีป้าเขาไปมีเมียใหม่ ป้าน้องไว้ให้เลี้ยงลูกสามคน สาวแม่ฮักแก่อย่าโศกโศกาเสียเถิดน้ำตา อย่าเศร้าเสียใจ ผู้ชายคนนี้สมัครมาเต็มใจ จะเป็นผัวแม่ให้ด้วยความฮักที่ซื่อตรง จะมาเป็นผัวด้วยความภักดี สามีจะฮักเมียฮักลูก จะสร้างฐานะเพิ่มพูนพูน จะยากจะทุกข์จะสู้เพื่อเมีย สาวแม่ฮักแก่ยังซื่นยังใส อายุเจ้าหลายก็บ่สำคัญ สองแก้มยังแดงตาเต็มตึงตัง แต่สิ่งสำคัญคือความเข้าใจกัน สาวแม่ฮักแก่แม่ฮักลูกสาว ยังจบยังงามน้ำใจดี ให้คนสุดท้ายไม้เป็นคู่ชีวิต ส่วนชีวิตนี้มอบให้สาวแม่ฮักแก่ จวดเด้อจวดเด้อ สาวแม่ฮักแก่หน้าตายังดี จะคือสามีไว้ปะละไหลว่าเจ้านี้ป้าเขาไปมีใหม่ ที่ป้าน้องไว้ให้เลี้ยงลูกสามคน สาวแม่ฮักแก่อย่าโศกโศกาเสียเถิดน้ำตา อย่าเศร้าเสียใจ ผู้ชายคนนี้สมัครมาเต็มใจ จะเป็นผัวแม่ให้ด้วยความฮักที่ซื่อตรง จะมาเป็นผัวด้วยความภักดี จะเป็นสามีจะฮักเมียฮักลูก จะสร้างฐานะเพิ่มพูนพูนสุข จะยากจะทุกข์จะสู้เพื่อเมีย สาวแม่ฮักแก่ยังซื่นยังใส อายุเจ้าหลายก็บ่สำคัญ สองแก้มแดงตาแดงตึงตัน แต่สิ่งสำคัญคือความเข้าใจกัน เอาสามสิบเด้อ อายุสามสิบอยู่บ่เนาะ สามอายุควันมาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิด น้องอายุสามสิบสามสิบ
ของแน่ ของ เอาของแน่เฮ้
ไปยังไล่สดเด้อไล่สด
แม่นเบิดนี่นะ เออ แม่น เจ้าไปไปของแน่
มันหอดเดียวใด มันหอดเดียวเลย
แม่นเบิดนี่นะ
นกน้อยบินจรนกเขาคือของก่อนตอนจะตาม ลมทุ่งพัดโชยชุ่มช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำกระโด นกกระยางยางเดินยอมอกจองหาปลาตัวโอนับปูนับร้อยนั้นตัวหอมโอ่งยังลำกระโดงสาวยังคงลอยคลอ เขียวเรืองเรืองรองดาวรวงสีทองมองสวัยสู่ช่อ นั่นคันไทยแล้วเอ็นนั่นไทยยกยอเสียงบอกไม่สีซอฟังเป็นเพลง มันไม้ใจกลองมาได้นวลเนื้อทองมักที่รักไว้ชมทุ่ง คงสุขคงสันทั้งวันยันรุ่งคนจังหวะตาลุงคนรักควายในยามเย็น เฮ้ ฮา จากงานหาแล้วก็เวลาเย็น เอาตุยแล้วมาเจ้าตุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามกันมา เดี๋ยวเรืองเรื่องร้องดาวเรืองสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นคันไทยแล้วเอ็นั่นไทยยกยอเสียงออกไปสีซอฟังเป็นเพลง มันไม้ใจกลองมาได้นวลเนื้อทองมักที่รักไว้ชมทุ่ง คงสุขคงฉันทั้งวันยันรุ่งเป็นจังหวะตะลุกคนรักควายในยามเย็นเฮ้ เฮ้ ฮา จากงานหาแล้วก็เวลาเย็น เอาคุยแล้วมาจะคุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามกันนะ เอาทวนต่อเลยก็แล้วกันเด้อ อยู่กับสาวกันแล้วกันช่วงนี้ ฮิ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  อยากเอาเมียมาเลยนะงานเนี้ยไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยอะกลัวเพื่อนมันเยอะว่าผัวเมีย
ผัวเมียใช่จะไม่เอามาก็ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีเบียร์ต้องขอเบียร์ ต้องขอเบียร์มาช่วยงาน ไม่อยากเอาเมียมาเลยไม่ทูลหัว เพราะทำให้ผัวรำคาญ จะเมาให้คาน จะเมาให้กันก็เกรงใจ เพราะย้อยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุก เมียตะลุเป็นไต้องนั่งเป็นใบ ต้องนั่งเป็นใบน่ารำคาญ ไม่อยากเอามาเลย
ไม่คุณเอ๋ยปล่อยให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญกวนใจ
ก็ยกแก้ว
ดื่มเข้าไป แล้วค่อยสะกิดเอาไว้ งานนี้เลยไหมงานนี้เลยไม่ได้เมา อยากเอาเมียมาเลยนะงานเนี้ย
ไม่อยากพบเมียเลยเราเพราะไม่
ได้เมา ก็ไม่ได้เมา
ขอกลับก่อนเพื่อนเอ่ยอยู่ไม่ได้
คืนอยู่ไหม ยิ่งสิงอย่าบ่น อย่าบ่น จริงก็ห่วงนอน ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ๋ยปล่อยให้นอนอยู่บ้านมาแล้วลำคาญมาแล้วลำคาญที่กวนใจ
คนยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไป คอยสะกิด
เอาไว้งานนี้เลยไหมงานนี้เลยไหมไม่ได้เมา อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยล่ะก็ไม่ได้เมาก็ไม่ได้เมาแต่ของสิ่ง ขอกับกอดเพื่อนอยู่ไม่ได้ อยู่ไป เมียคนจริง เมียคนจริงที่คน
ฮัลโหลครับ
ชวนน้องแต่งงานเด้อ ใครยังไม่ทันแต่งงานมาแต่งงานกันเด้อ
แล้วก็ว่าอยู่ในแม่อยู่ในกล่องปอ
เอาสามชาติแนวต่อเลยเด้อ จะอยู่อีกนานเท่า ไหร จะกองโสดความสาวให้เข้าใจว่าคอยใครเอา นะ เดี๋ยวก็แค่เกิน ใครจะมาเลี้ยงมองและไม่ตามในวัยชราหย่อนยาน แต่งงานก็ต้อง อย่ามัวแต่มองหา เดี๋ยวใจไปยมมาบาลสงสาร สว่างเลยน้อง ทำไมต้องไม่แต่งงาน หรือต้องการคนหล่อ รูปร่างที่ก็ดีพอมาเถิดว่าน้องมาแต่งงานกัน แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองหา เดี๋ยวตายไปยมมาบาลสงสารคนสว่างเลยน้อง ทำไมต้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างอย่างนี้ก็ดีพอมาเถิดว่าน้องมาแต่งงานกัน เอาต่อขอลองหมอลำก็แล้วกันเด้อพี่น้อง จดหมายสามซอง จดหมายไฟมีสามซองส่งน้องมาเป็นประจำห้องโองเก่าเก่าคนเดิมส่งมาเป็นเทอมจำไม่อนงจากชายที่ติดป่าดงคนเหนือเที่ยงรางน้ำก็ก็มีไม่มากมายจากชายที่ไร้เครื่องมองครวญครางจะตอบไม่ตอบที่ไม่บังคับตามใจเอวบางดังคนบนหนทางที่ก่อนของแฟนใจ เจ้าคงมีเจ้าของไว้ เจ้าของไว้ในหัวใจบ่มีอ่านจดหมายการที่คงช้ำช้ำก็อยากมองและคนเต็มบอกอยากมองชีกเลยดำตัว ดำตัวชีกเลยดำตัวไม่สะดวก คำตอบดอกนา ไม่สะดวกไม่บังคำตอบดอกนาไม่มีเวลาตอบก็ไม่เป็นไร
จดหมายคนด้อยปม
หมายคนที่ด้อยมองเอวกงไม่รักที่จะรักใครอุตส่าห์นั่งเขียนด้วยความคับเขียนไว้ทางในใจหนึ่งเงินนั้นเขียนหนึ่งใบฝากใจ แม่มาสามสอง จดหมายคนที่ด้อยมองเอวกงไม่รักที่จะรักใคร อุตส่าห์นั่งเขียนด้วยความคับเขียนทักเขียนใจหนึ่งเงินเขียนหนึ่งใบฝากใจแม่มาสามสอง
เจ้าบ่มองของตาย
ตายแน่สิตนแก่ตาหากแม่นนวลบอกบอกสิตาจงหอบเขียนและจำเห็นเบาเขียนหัวกัน แก่ แก่หัวกัน ข้าก็แก่แค่ไม่ตอบเป็นอายข้าก็แก่แค่ไม่ตอบเป็นอายไม่รักพี่ชายให้ส คืนงามกับสาวสอง
ขอเสียงปรบมือสวดๆให้เด้อโอ้ยเป็นกำลังอกกำลังใจให้อ่าศิลปินปาดมานี่ก็ได้พ่วงไหลแต่ละเฮ้ย
แม่
ปาดมานี่ยังตื่นเต้นอยู่บ่ได้นี่นั่น
ตื่นเต้น
ปาดโถ
ยังแบบสนั่นอยู่
ยังสั่นอยู่โอ้ยเอาฝากอีกตื้มอีกเด้อทั้ง เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่วันนี้ทั้งบ่าวเท่ปัญญามีไซเนาะกับฝากไว้น้ำอกออมมกออมใจทั้ง เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่กันอีกตื้มเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นว่าเป็นศิลปินน้องใหม่ของทางบ้านเฮามีหยังก็ช่วยเป็นกำลังจิตกำลังใจให้ทั้งลูกทั้งหลานตื้มอีกแน่เอ้าถือว่าให้ทั้งบ่าวเท่เพิ่นได้พักผ่อนซะก่อนบัดนี้เออโอ้ยเป็นจังไดเนาะพี่น้องทั้งนั้นเนาะเออทั้งอันกลุ่มปิดเฮาคนละบ่เนาะนี่เนาะอ่าทั้งพ่อ